เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Saint Seiya Galaxy Spirits นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเกมมือถือแนว turn-based นั่นเองนะครับที่เปิดใหม่ล่าสุดนะตอนนี้เลยนะครับในช่วง closed beta อยู่นะครับซึ่งกิจกรรมแจกเนี่ยมีมากมายเลยนะครับรวมถึงแจกตัวละคร4ดาวด้วยนะครับรีบๆเล่นกันตอนนี้นะครับผมเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้อีกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบเกมทั่วไปกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ครับเริ่มจากตัวละครก่อนเลยนะครับที่ผมได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับที่เขาแจกเนี่ยครับผมไอโอเลียนะครับกดเรียกเลยครับผมโอ้แต่ว่าต้องใช้เงินอีก 66,000 ในเกมนะครับกดยืนยันไปเลยครับมาแล้วครับโอ้โห <laughs> ยังโหดครับนี่ครับตัวละคร4ดาวเลยนะครับฮีโร่สายโจมตีหมัด Lightning Plasma นะครับผมสามารถโจมตีเป้าหมายจำนวนมากอย่างรุนแรงนะครับซึ่งขอบอกเลยนะครับว่าเกมเซนต์เซย่าเนี่ยทำมาจากการ์ตูนนะครับที่โด่งดังมากในช่วงยุค 90 นะครับที่หลายๆคนเนี่ยชอบมากๆไม่แพ้ดราก้อนบอลเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมไปไหนแล้วฮะเมื่อกี้4ดาวนี่เลยครับ ขออัพสักนิดนึงนะฮะอัพเลเวลก่อนครับอัพเลเวล อัพเลเวลเสร็จแล้วครับปึ๊บเลื่อนขั้นครับ ในส่วนนี้เนี่ยพลังทั่วไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ปั้นง่ายนะครับผมไม่ยากจนเกินไปนะครับในส่วนของเลื่อนขั้นเนี่ยก็จะเป็นพอเราเลื่อนขั้นครบหมดทุกอันเนี่ยเห็นไหม5ดาวเนี่ยเลื่อนขั้น1ครั้งเนี่ยจะเป็นการปลด skill นะครับตรงนี้ครับผมจะเป็นการปลด skill 1ขั้นนะครับเนี่ยถ้าผมเลื่อนขั้นอีก skill ตรงนี้ก็จะปลดขึ้นมาอีกนะครับผมเราก็สามารถอัพเลื่อนไปเลยครับผมอัพ skill ไปได้เลยครับแล้วก็ในส่วนของ cosmo ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนการเพิ่มสถานะนะครับผมเราลองกดเข้าไปดูครับเนี่ย จะใช้ในส่วนของไอเหรียญตรงนี้นะครับที่เราสามารถหาได้จากต้นสาราคู่นะครับแล้วก็เข้าสู่เกม เดี๋ยวเราลองกดไปเรื่อยๆครับเห็นไหม พลังมันจะเพิ่มขึ้นมานะครับผมเป็น status สถานะของมันนั่นเองนะฮะแล้วก็สะสมตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆแนวจับคู่นะครับผม เนี่ยซึ่งถ้าเรามีเนี่ยก็จะบวกนะครับบวก HP บวก Attack บวก Attack บวกอะไรพวกนี้ต่างๆนานานะครับก็ เล่นง่ายๆครับเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับพลังนะครับผม ค่อยๆบวกไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับ <laughs> ดูดิ4ดาวนี่มาทีหลังนะแต่ว่าพลังอัพไปไกลมากนะฮะไอ้บางตัวนะผมอัพจนตันเนี่ยยังไม่เท่าเลยนะครับผมส่วนวิธีการรับนะครับไอตัว4ดาวนะครับไอโอเลียเนี่ยที่เขาแจกเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนี้นะครับผมแล้วกดเข้าไปที่เพจเกมนะครับ กดไลค์ครับผมพอเข้าไปในเว็บไซต์ที่ผมทิ้งไว้ให้เนี่ยเขาจะมีให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็อีเมลนะครับ ตามนี้เลยนะครับแล้วก็กดส่งข้อมูลนะครับผมแล้วมันก็จะมีขึ้นโค้ดมาให้นะครับในส่วนของโค้ดเนี่ยเราไปใส่ตรงไหนฮะใส่ตรงนี้เลยครับผมเนี่ยนะที่มันเขียนว่าพิเศษ7วันตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วเลื่อนลงมาใต้ล่างสุดนะครับที่มันเขียนว่ารหัสของขวัญนะครับเอาโค้ดมาแปะใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดปึ๊บ แล้วก็มันจะได้ของมานะครับแล้วก็เข้ามาที่ตรงตัวละครที่ผมเข้าเมื่อกี้นี้นะครับมันจะมีให้กดเรียกนะครับก็จะได้เลยครับผมสำหรับตัวละครหรือฮีโร่เมื่อกี้นี้นะครับผมส่วนรางวัล login เนี่ยมันก็จะแจกตัวทุกวันเลยนะครับในวันที่2เนี่ยมันจะแจกเป็น2ดาวนะครับแล้ววันที่3เนี่ยจะแจกตัว3ดาวนะครับซึ่งผมรอใจจดใจจ่อมากนะที่จะได้ตัวโหดมาอีกตัวนะครับผม <laughs> ซึ่งเดี๋ยวระบบตัวการปั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกอีกทีทีหลังนะครับว่าตัวไหนน่าปั้นบ้างนะครับขอเก็บข้อมูลสถิติก่อนนะครับผมในส่วนของหน้าเพื่อนเนี่ยเราก็สามารถเนี่ยครับผมเพิ่มเพื่อนเพิ่มอะไรได้ปกติเลยนะฮะแล้วก็ส่วนของพิเศษ7วันเนี่ยที่เราสามารถซื้อได้เนี่ยพวกนี้มันจะลดราคานะครับผมเนี่ยรางวัลพิเศษตรงนี้เรารับได้เลยครับแล้วก็มีตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมพิเศษในช่วง closed beta หรือ cbt อยู่นะครับผมซึ่ง ใครที่เติมเนี่ยจะเป็นการคูณ2ทั้งหมดเลยนะครับพอเปิดเซิร์ฟจริงเนี่ยเราจะได้ ในส่วนของเพชรที่เราเติมไปคูณ2ด้วยนะครับผมสมมุติเราเติม60เพชรเนี่ยก็ได้เป็น120เพชรนะครับอันนี้สมมุตินะ ก็ใครที่จะเติมเนี่ยเติมทิ้งไว้ได้ตอนนี้เลยนะครับส่วนเงื่อนไขการเติมหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยไปดูในเพจเกมได้เลยนะครับซึ่งผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือส่วนได้ส่วนเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแค่มาประชาสัมพันธ์เฉยๆนะฮะดูหน้าทั้งหมดครับเห็นไหม มีเติมกองทุนเติบโตด้วยนะครับก็จะมีแทบทุกเกมแหละครับแนวเกมแนวนี้นะฮะส่วนการรับพลังกายนะครับผมจะเป็น มันจะเขียนว่าพรจากเทพีนะครับซึ่งมี3เวลาเหมือนกัน ก็จะเป็นมื้อเที่ยงนะครับเที่ยงถึง6โมงเย็นนะครับแล้วก็มื้อเย็น6โมงเย็นถึง3ทุ่มนะครับแล้วก็มื้อดึกเนี่ย จะให้รับ3ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับเดี๋ยวลองรับเลยครับปึ๊บรับแต่ละทีเนี่ยเราจะได้มาประมาณไม่ใช่ประมาณอ่ะได้60นะฮะ <laughs> แล้วก็ในส่วนของตรงผู้ช่วยเนี่ยเขาจะมีบอกนะครับว่าทำยังไงเนี่ย ให้เราพลังเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยเราก็จะทำตามเขาหรืออะไรก็ได้ถ้าเราไม่รู้นะครับไปทำภารกิจประจำวันผ่านภารกิจหรืออะไรพวกนี้นะครับได้ของได้อะไรประจำวันต่างๆนานานะครับในส่วนของการสุ่มตรงนี้เลยครับ summon นะฮะนี่ครับการสุ่ม1ครั้งเนี่ยจะใช้อยู่เพชรอยู่ที่ประมาณ268นะครับแต่10ครั้งเนี่ยจะใช้อยู่ที่2,488นะครับซึ่งมันลดจาก 2,680 อยู่นะครับใครที่ต้องการสุ่มเนี่ยลองสุ่มได้เลยนะครับผมซึ่งมันการันตีไว้ให้ด้วยนะครับว่าสุ่ม10ครั้งเนี่ยมันจะการันตีฮีโร่3ดาวหรือสูงกว่านั้นให้เรานะครับผม แล้วก็ภารกิจประจำวันเนี่ยไอ้สุ่ม5ครั้งเนี่ยเกมนี้ผมถือว่าดีมากๆนะครับมันไม่ต้องรอเวลา reset นะครับสุ่มฟรี5ครั้งเนี่ยมันสามารถกดต่อเนื่องได้เลยนะบางเกมเนี่ย สุ่ม1ครั้งปุ๊บต้องรอเวลาสุ่มครั้งที่2ปุ๊บต้องรอเวลาแล้วถึงจะสุ่มได้ใหม่มันบางทีมันเสียเวลาแล้วเราลืมทำ quest ไปนะครับเกมนี้ถือว่า ทำออกมาได้ดีเลยนะฮะพอเรากดปุ๊บเราสามารถกดต่อได้เลยไม่ต้องรอนะฮะในการกดสุ่มฟรี5ครั้งนะฮะแล้วก็ในส่วนของกิลเนี่ยผมยังไม่ปลดนะเพราะว่าผมเพิ่งเลเวล17เท่านั้นเองนะมันเปิดที่เลเวล26นะครับผมแล้วก็ลานประลองก็เหมือนเดิมปกติทั่วไปครับผมมีการจัดอันดับการขึ้นอันดับการแจกของอะไรต่างๆนานาเหมือนทุกเกมเลยครับผมแล้วก็ในส่วนของระบบร้านค้าเนี่ยก็ไม่ต่างจากเกมอื่นเท่าไหร่นะเหมือนกันเลยฮะอันนี้จะเป็นในส่วนของภารกิจประจำวันและความสำเร็จนะครับก็จะอยู่ในที่เดียวกันเลยนะเราสามารถเข้ามารับได้เลยนะครับผมเวลาผ่านเนี่ย ส่วนในส่วนของการเติมครั้งแรกนะครับนี่เลยครับโอ้โหแจก3ดาวนะครับเทพีอาทิน่านะครับผมเป็นตัวที่ฟื้นฟูเลือดแล้วก็เป็นการฮิวอย่างต่อเนื่องด้วยนะสำหรับไอตัวนี้นะครับซึ่งค่อนข้างมีประโยชน์อย่างมากนะในต้นเกมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการลงด่านกันบ้างดีกว่านะครับ มันจะมีนะครับตรงขวามือล่างนะครับที่เขียนว่าเข้าสู่เกมเรากดไปเลยครับผม เนี่ยฮะแล้วมันก็จะมีไล่ด่านไปเรื่อยๆซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่แค่ด่านที่5เท่านั้นเองนะครับจะมีสายหลักกับชั้นยอดนะครับเหมือนเกมปกติทั่วไปเลยนะครับแนว turn-based นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองลงให้ดูสักด่านละกัน <laughs> เอาด่านนี้เลยหรือว่าถ้าใครที่ไม่รู้นะว่าจะลงด่านไหนนะครับให้กดไปที่ข้างให้กดตรงที่มันเขียนว่าไปข้างหน้านะครับมันจะเป็นการเข้าด่านที่ล่าสุดของเราที่เราสามารถลงได้ให้เรานะครับผมเราก็กดไปเลยครับซึ่งผมจะขอเปลี่ยนตัวยืนหน้าสักหน่อยนะครับเอาตัว4ดาวเข้าแทนเลยละกันแล้วก็เอาตัว1ดาวออกนะครับเอาตัว4ดาวเข้าแทนปึ๊บโอ้โหหล่อจริงๆครับเกาะทองด้วยนะสำหรับตัวนี้นะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโหดกว่าเดิมมากไหมนะ เนี่ยครับการลงด่านนะครับมีให้กด auto ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถเล่นได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่แบบขี้เกียจคอยนั่งกดนะครับเราก็สามารถใช้ auto ในการกดแทนได้ครับผม เก็บกล่องไว้ด้วยก็ดีครับเนี่ยมันจะกดให้เราหมดเลยนะเดี๋ยวมีตอนเป็นพวกท่าไม้ตายพวก ulti พวกอะไรนี้ด้วยนะฮะ ปึ๊บค่อนข้างที่จะเล่นง่ายเลยครับผมว่าน่าสนุกดีนะเล่นเพลินๆดีนะครับสำหรับเกมแนวๆนี้นะครับผม Saint Seiya Galaxy Spirits นะครับ เนี่ยครับพอ ulti ปุ๊บกดขึ้นปุ๊บเป็นไง โอ้โห นี่ฉาก skill ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะฮะ อีกตัวแล้วกันอีกตัวเอาอีกตัวอ้าวไม่ได้จบก่อน <laughs> อีกตัวปึ๊บนี่ โอ้อย่างเท่ครับ skill ทำออกมาค่อนข้างดีเลยดูไอ้เกาะทองเราบ้างดีกว่านะ หมัด lightning นะปึ๊บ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 โอ้โห ตีเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ นี่ครับใส่ skill อย่างต่อเนื่องครับผมหรือเราจะกดข้ามก็ได้นะครับเนี่ยปึ๊บ ถ้าขี้เกียจดูนะเราสามารถกดข้ามได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผ่านด่านค่อนข้างง่ายเลยนะครับพอได้ตัว4ดาวมานะครับถึงว่านะโอ้โหมีตัว4ดาวนี่ผ่านด่านง่ายสุดๆนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นการลงด่านโดยประมาณนะครับสำหรับเกมนี้นะค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับแล้วก็ระบบต่างๆเข้าใจได้ง่ายเพราะว่าเป็นภาษาไทยด้วยนะครับและที่สำคัญลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับจากตัวเกมและตัวการ์ตูนเองนะครับผมใครที่หาโหลดอยู่ตอนนี้เป็นโค้ด beta อยู่นะครับสามารถเข้าไปโหลดได้ที่เพจนี้เลยนะครับผมตามที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับแล้วก็กิจกรรมรับตัวละคร4ดาวเนี่ยเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับผม ใครที่มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ